ไป ทำอะไรไม่ไปแต่งตัวเดี๋ยวก็ไปไม่ทันหรอก
แป๊บนึงขอจัดการเจ้าแมลงสาบก่อนมันน่าหงุดหงิดมากจัดกระเป๋าให้กูก่อน หยุดอย่าจับไม้แบตนั่นเชียวนะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าจับแล้วเนี่ยมันจะพูดได้หลายภาษาเลยนะ
บ้ามึงก็พูดไป
ไม่เชื่อลอง
เปิดปิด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 ภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาสวิตเฮ้ยไม่เชื่ออีกใช่ไหม
ไม่เชื่อ
ลอง
ถูกผิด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 ภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาเช็ค
เฮ้ย
เฮ้ย
พูดไปเรื่อยเราอ่ะ
เอ้ยเร็วเก็บของก่อนอย่าถ้าจับลูกแบตนี้แล้วเนี่ยพูดเกาหลีเป็น native เลยนะ
กูไม่เชื่อพูดได้
พี่ชาย
อบป่ะ
เฮ้ยร้อน
อบอ้าว
กุ้ง
อบวุ้นเส้น
ไก่
อบโอ่ง
กบ
อบเฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย
หยุดอย่าขยับเลยนะ
โอ๊ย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 ไปกันเถอะ
ไปตีแบต
ไปโรงพยาบาลดิเข่ากูแตกหมดแล้วเนี่ยแมลงสาบไม่ต้องหาอาหารแล้วมาเนื้อเยื่อกูเนี่ยอุ้มกูอุ้มกูอุ้มกูไม่ต้องพากูไปแล้วเดี๋ยวกูไปเอง
ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล อุ้มทางไหน
เดี๋ยวกูไปเอง